เหตุการณ์วันที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีประชาชน รอส่งเสด็จอย่างเนืองแน่น มีเหตุการณ์หนึ่งคือ มีคนคนหนึ่ง เรียก บอกพระองค์ว่า พระองค์อย่าทรงทิ้งประชาชน แล้ว พระองค์ จากความในใจของพระองค์ คือ พระองค์อยากจะตอบกลับไปว่า หากประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ก็จะทิ้งประชาข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนได้อย่างไร นี่เป็นความในใจของพระองค์ และ คำที่พระองค์พูดก็เป็นดังคำมั่นสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับประชาชน และเมื่อพระองค์กลับมาครองราชย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์พูด และโครงการตามพระราชดำริต่างๆ